รู้สึกว่าตอนนั้นนะมันแต่งตัวอะไรก็แบบไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลยเป็นคนเหนื่อยง่ายเวลาทำอะไรเงี้ยเวลาจะนั่งจะยืนอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเหนื่อยเหมือนสุขภาพร่างกายรู้เลยไม่ค่อยดีแน่ๆแต่ทุกครั้งที่แบบเราส่องกระจกเราใส่เสื้ออะไรเงี้ยเฮ้ยมันอ้วนอะไรเงี้ยคือผมเป็นคนที่ไม่มีวินัยอะไรเลยเริ่มจากศูนย์เรากินพังมาทั้งชีวิตแล้วครับลองเปลี่ยนมาแบบกินดีเพื่อสุขภาพบ้างไหมคือใช้เวลาแค่3เดือนเองแล้วเรากินมาทั้งชีวิตคือ3เดือนมันคุ้มค่ามาก สวัสดีครับนิกครับธนทรงศรีครับอายุ27ปีครับตอนนี้เป็นช่างภาพอยู่ที่ค่ายมวยเพชรยินดีครับและได้เปิดรับเทรนลดน้ำหนักออนไลน์ครับ จริงๆเริ่มอ้วนมาตั้งแต่ตอนเรียนปวชครับใช่แล้วก็อ้วนน้ำหนักมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆยิ่งตอนมหาลัยก็คือแบบพีคสุดเลยก็คือกินทุกอย่างเลยเหล้าเบียร์ขนมหวานเค้กอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะเป็นคนชอบนอนดึกนอนตีสี่ตีห้าแล้วก็ชอบกินไก่ย่างก่อนนอนข้าวเหนียวอะไรเงี้ยครับตอนหนักสุด78ใช่แล้วก็เลยลดน้ำหนักมา23โลครับภายใน3เดือนเหลือ55ที่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเพราะว่ารู้สึกว่าตอนนั้นนะมันแต่งตัวอะไรก็แบบไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลยครับเป็นคนแบบชอบใส่เสื้อผ้าแต่พอใส่แล้วจริงๆมันก็คือใส่ไม่ได้อะมันก็คือยิ่งใส่มันก็ยิ่งอ้วนอะไรเงี้ยเป็นคนอยากใส่เสื้อสีขาวมากแต่พอมันอ้วนอะพอใส่ปุ๊บเงี้ยนมมันก็จะแหลมออกมามันทำให้เราแบบไม่มั่นใจแล้วเราต้องแบบเป็นคนอย่างเงี้ยเป็นคนห่อตัวแล้วเราก็เลยแบบตัดสินใจในการลดแล้วก็รู้สึกว่าเป็นคนเหนื่อยง่ายเวลาทำอะไรเงี้ยเวลาจะนั่งจะยืนอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเหนื่อยเหมือนสุขภาพร่างกายรู้เลยไม่ค่อยดีแน่ๆก็เลยตัดสินใจในการลดครับ จะมีแค่แบบแซวที่แบบเรากินเยอะอะไรเงี้ยก็จะแบบเฮ้ยพอไหมอะไรเงี้ยเรากินไปเรื่อยๆเราไม่ได้สนใจว่าเราไม่คิดว่าเราอ้วนอ่ะแต่ทุกครั้งที่แบบเราส่องกระจกเราใส่เสื้ออะไรเงี้ยเฮ้ยมันอ้วนอะไรเงี้ยตอนทำงานครับตอนอ้วนเนี่ยรู้สึกว่าจะอุ้ยอายมากเลยจะรู้สึกว่าทำอะไรมันก็เหนื่อยจะหยิบจะก้มจะนั่งจะอะไรเงี้ยครับ คือตอนเริ่มก็คือก็เริ่มจากอาหารก่อนตัดของอ้วนทุกอย่างออกอะไรเงี้ยเหล้าเบียร์เอาง่ายๆก็คือพวกไขมันพวกอะไรเงี้ยที่แบบเรารู้ว่ามันต้องอ้วนแน่ๆอะไรเงี้ยคือเป็นคนชอบเอาชนะใจตัวเองคือแบบพอชนะแล้วมันรู้สึกมันเอ้ยทำได้อะไรเงี้ยตอนที่เริ่มคุมอาหารก็คือไม่กินเลยพวกขนมหวานพวกเค้กไขมันสัตว์เบคอนอะไรพวกเนี้ยคือตัดหมดเลย คือรุ่นน้องมันเกิดจากรุ่นน้องที่ออฟฟิศมาชวนออกกำลังกายทุกวันเลยชวนออกกำลังกายมาประมาณแบบ3เดือน4เดือนแล้วอะมันก็จะเข้ามาบอกว่าพี่นิกไปออกกำลังกายกันอะไรเงี้ยเราก็บอกเอาเลยเราคือเราไม่ออกอยู่แล้วไงก็ตอนอ้วนอะมันก็เอาเลยเอาเลยอะไรเงี้ยจนมีวันนึงมันก็เดินเข้ามาบอกป้าพี่นิกออกกำลังกายกันแล้วมันก็พูดเองว่าเอาเลยใช่ไหมพี่เราก็แบบเฮ้ยพูดแทนกูเลยวะอะไรเงี้ยแบบจากนั้นเราก็เลยไปที่ยิมเลยก็ตามมันไปก็เลยออกกำลังกายกับมันก็คือ cardio เดินวันละ30นาทีแล้วก็มันก็พาเล่นเวทอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเหนื่อยเหนื่อยแล้วก็รู้สึกว่าต้องเอาจริงแล้วอะจากวันนั้นที่ออกกำลังกายก็คือเริ่มคุมอาหารเลยก็เริ่มจากง่ายๆคือกินผักก็คิดอะไรไม่ออกว่ามันก็คือก็กินผักได้พออีกวันหนึ่งอ่ะน้องมันก็แนะนำว่าเฮ้ยพี่ต้องกินโปรตีนเท่านี้นะต้องกินแป้งนะอะไรอย่างเงี้ยแต่นั้นก็เลยอ๋อตอนนั้นเรากินข้าว2มื้อเรากินแค่2มื้อก็เลยรู้สึกว่าจริงๆเรากิน2มื้อมาตั้งแต่เรียนมหาลัยแล้วใช่น้องมันก็เลยบอกว่ามันไม่พอนะมันต้องกิน3มื้อ4มื้ออะไรอย่างเงี้ยในการ diet อะไรเงี้ยเพื่อให้มันไม่โยโย่เราก็เลยแบบฟังมาแล้วก็ค่อยๆมาปรับกินเพราะตอนแรกเราไม่เคยกินมื้อเช้าเลยไม่กินมื้อเช้ามาตั้งแต่เรียนมหาลัยแล้วก็เลยแบบมาฝืนกินมื้อเช้ามันก็แบบลำบากแรกๆลำบากมากที่จะมากินเพิ่มอะไรเงี้ยก็เริ่มมากินมื้อเช้า จริงๆอยากให้เริ่มจากการคุมอาหารว่ามันก็ควรกินกี่มื้ออะไรบ้างแล้วก็ออกกำลังกายแค่ให้เริ่มเดินวันละ30นาทีเดินเร็วอย่างเงี้ยครับสักอาทิตย์หนึ่งก็ค่อยแบบเริ่มมาวิ่งเหยาะอะไรเงี้ยเบาๆวันแรกก็ไม่อยากให้คนไปวิ่งเลยเพราะว่าจริงๆอ่ะเดินอ่ะน้ำหนักไขมันอะไรเงี้ยมันก็ลดอยู่แล้ว2อาทิตย์เงี้ยค่อยเริ่มวิ่งเหยาะเหมือนพอร่างกายมันเริ่มปรับตัวได้อ่ะแล้วเราก็ขยับหนีตามร่างกายไปมันก็จะเผาผลาญขึ้นไปเรื่อยๆพอไขมันมันลดอย่างเงี้ยร่างกายมันจะมีการแบบย้วยนิดนึงแล้วก็อยากให้เพิ่มความเผาผลาญโดยการเล่น weight training weight training เป็นการเสริมแรงต้านให้กับร่างกายให้กล้ามเนื้อมันได้พัฒนาแล้วก็ได้เผาผลาญไขมันเพิ่มด้วยครับ คือการออกกำลังกายโดยใช้แรงต้านเช่นยกของยก weight ยกน้ำหนักอะไรพวกนี้ครับจริงๆถ้าอยู่บ้านก็ถ้า basic ก็แบบวิดพื้น squat plank อะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็ได้หมดเลยจริงๆการออกกำลังกายนิกว่าถ้าเราคุมอาหารได้ 100% แล้วอะนิกว่าถ้ายิ่งออกกำลังกายอะมันก็จะยิ่งลดก็พักเต็มที่ก็สักวัน2วันก็โอเคจริงๆถ้าวิดพื้นก็สัก4เซตเซตละสัก12ที15ทีอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ครับแล้วก็จริงๆอะอยากให้เริ่มจากการเดินเดินเร็วอะไรเงี้ยโอเค ก็จริงๆนิกว่าลดไขมันอ่ะมันก็คือรักษากล้ามเนื้อตอนอ้วนให้ได้มากที่สุดใช่เพื่อเขาให้ผอมปุ๊บอ่ะมันจะได้ firm ขึ้นมาโดยที่กล้ามเนื้อเสียน้อยที่สุดแล้วก็อัตราการเผาผลาญในร่างกายมันจะได้มากขึ้นอะไรเงี้ยครับยิ่งกล้ามเนื้อเยอะอ่ะอัตราความเผาผลาญในร่างกายมันยิ่งมากขึ้นคือนิกว่าบางคนที่เริ่มต้นลดน้ำหนักอ่ะแต่ก็ไม่มีวิธีใครถูกวิธีใครผิดนะก็คือรู้สึกว่าพอเริ่มลดน้ำหนักครั้งแรกก็คือต้องไปวิ่งพอไปวิ่งเนี่ยนิกรู้สึกว่าร่างกายอ่ะมันดึงกล้ามเนื้อมาใช้ด้วยมันไม่ได้สูญเสียแค่ไขมันนะมันสูญเสียกล้ามเนื้อด้วยก็เลยอยากให้เริ่มต้นอ่ะโดยการแบบเดินเร็วอะไรเงี้ยเพราะเราเดินเร็วปุ๊บร่างกายจะดึงไขมันมาใช้ในการหรือว่าวิ่งโซน2หรือว่าการวิ่งเหยาะอะไรเงี้ยครับร่างกายจะดึงไขมันมาใช้แล้วก็อยากให้รักษากล้ามเนื้อไว้มากที่สุดตอนที่เราอ้วนก็โดยการแบบเล่นเวทหรือการเดินอะไรเงี้ยครับ ที่นิกลดน้ำหนักแล้วก็เล่นเวทอ่ะเพราะนิกรู้สึกว่าพอเราเล่นเวทมาสัก5วันอ่ะพอวันที่เราพักอ่ะมันจะมี after burn กล้ามเนื้อเราอ่ะมันได้ถูกใช้งานอ่ะมันจะเผาผลาญพลังงานได้มากขึ้นนี่รู้สึกว่าพอวันพัก2วันเนี่ยไขมันอ่ะลงต่อเนื่องเลยเพราะเหมือนว่ากล้ามเนื้อมันได้พัฒนาขึ้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็เพิ่มการเผาผลาญในร่างกายมากขึ้น ควรจะคุมอาหารให้ได้ 3-4 มื้อครับต่อวันโดยการกินคลีนโดยจะแบ่งเป็น 3 มื้อหลัก 1 มื้อย่อยมื้อย่อยก็จะกินพวกแอปเปิลฝรั่งแอลมอนด์เม็ดมะม่วงหิมพานต์อะไรเงี้ยครับนิดๆหน่อยๆส่วนมื้อหลัก 3 มื้อก็เป็นโปรตีนที่ไขมันต่ำเช่นอกไก่ปลากุ้งส่วนแป้งก็เป็นจริงๆก็แนะนำไรซ์เบอร์รี่หรือข้าวกล้องอะไรพวกนี้ครับพอเราคุมอาหารได้ 100% แล้วเนี่ยก็อยากให้ไปเริ่ม cardio ร่างกายจะได้เอาไขมันเก่าออกมาใช้โดยการแบบสักวิ่งเหยาะก็ได้หรือไม่ก็เดินเร็วเพราะวันละ 30-35 นาทีอะไรเงี้ยครับแล้วสักอาทิตย์2อาทิตย์ค่อยขยับขึ้นไปสัก40นาที45นาทีอะไรเงี้ยครับ คือตอนนั้นน่ะนิกเน้นแบบสะดวกเลยก็คือแบบนิกทำทีเดียวเลยตอนเช้าอ่ะทำทีเดียวเลย3มื้อ3มื้อก็เช่นก็ผัดไก่กับกะเพราอย่างเงี้ยแล้วก็ลอกหนังแล้วก็ใส่ไก่ลงไปผัดน้ำเปล่าไม่ใส่น้ำมันไม่ใส่น้ำตาลใส่ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยใส่น้ำมันหอยนิดนึงใช่แล้วก็ผัดทีเดียวเลยแล้วก็แบ่งใส่กล่องไว้กิน3มื้อถึงเวลาก็เวฟกินเวฟกินเวฟกินตามเวลาใช่ครับ3มื้อจริงๆนิกว่าประหยัดกว่าเยอะมากๆทำเองแล้วก็คุมแคลอรี่ได้ง่ายโซเดียมอะไรเงี้ยสบายเลยเพราะเราปรุงเองเราก็ไม่ต้องปรุงมากน้ำมันนี่ไม่มีแน่นอนแล้วก็ใส่น้ำเปล่าอยู่แล้ว 3เมนูของนิกเป็นกะเพราอกไก่ไก่ผัดกระเทียมแล้วก็ลาบไก่อันนี้จะกินง่ายสุดตอนผัดก็คือไม่ใส่น้ำมันไม่ใส่น้ำตาลผัดน้ำเปล่าครับ ใช่ตอนนั้นนะมีแต่ว่าอกอะไม่ได้ขนาดนั้นนี่ก็เป็นคนอกแหลมมากตอนอ้วนอะนี่ก็เลยแบบบ้าเล่นแต่ช่วงอกเพื่อที่จะให้มันกระชับขึ้นมาให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ยตอนที่นิก diet อะนิกไม่ได้เล่นหน้าท้องเลยนิกรู้สึกว่ามันร่างกายอะมันมีอยู่แล้วข้างในอะเพียงแต่ไขมันนะมันบังอยู่ก็เลยแบบทำไงก็ได้ให้ไขมันอะมันออกไปให้หมดจริงๆมันไม่มีทางลัดนอกจากคุมอาหารแล้วก็ไปออกกำลังกาย ปัจจุบันตอนนี้ก็ยังออกกำลังกายอยู่ครับเล่นเวทแล้วก็ cardio บ้างครับแต่จริงก็ไม่ได้มีแผนที่จะปั้นให้ใหญ่กำลังสนุกกับการแต่งตัวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนที่ลงไปสุดอะที่น้ำหนัก55ก็คือผอมแบบติดยาเลยอะก็คือคนเขานั้นก็แบบพอยังอะไรเงี้ยพอแล้วมั้งอะไรเงี้ยแต่เราไม่เคยผอมอะในชีวิตเราไม่เคยผอมขนาดนั้นอะเรามีความสุขที่แบบคือคนที่เขาแบบว่าเราว่าเอ้ยผอมไปเปล่าเงี้ยเรา happy มากเลยนะเราแบบเอาอีกเอาให้ผอมผอมไปเลยอะคืออยากผอมอะก็คือตอนนั้นมันใส่เสื้อ XL แล้วคือเราอยากใส่เสื้อไซส์ S อะไรเงี้ยแล้วก็ลงมา S เลยแบบผอมแต่ว่าแฟนก็เริ่มแบบไม่โอเคแล้วแบบเฮ้ยผอมไปผอมไปแล้วก็เลยแบบกินเพิ่มขึ้นมาได้2กิโลก็พอมีเนื้อมีหนังขึ้นมาหน่อยครับ คืออยากฝากถึงคนที่ลดน้ำหนักตอนนี้นะครับก็คือผมรู้สึกว่าคือถ้าผมทำได้จริงๆทุกคนก็ทำได้หมดคือผมเป็นคนที่ไม่มีวินัยอะไรเลยเริ่มจากศูนย์เรากินพังมาทั้งชีวิตแล้วครับลองเปลี่ยนมาแบบกินดีเพื่อสุขภาพบ้างไหมอย่างเงี้ยครับคือใช้เวลาแค่แบบแค่3เดือนเองแล้วเรากินมาทั้งชีวิตคือ3เดือนมันคุ้มค่ามาก ครับสำหรับใครที่อยากลดไขมันนะครับแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงก็ทักมาปรึกษานิกได้ครับก็ติดตามได้ที่ Facebook ครับ Hero Rocker นิกครับ IG ธนิก TH ครับ